เจ้า นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
พลทหารสิทธิพงษ์สมแสง ขอกล่าวสัจจวาจา
ขอกล่าวสัจจวาจา
ต่อเบื้องหน้า
ต่อเบื้องหน้า
พระนาคปก
พระนาคปก
พรหมสรวรคุณ
พรหมสรวรคุณ
พระพุทธสิงห์ชัยมงคล
พระพุทธสิงห์ชัยมงคล
อันศักดิ์สิทธิ์
อันศักดิ์สิทธิ์
ต่อหน้าธงชาติไทย
ต่อหน้าธงชาติไทย
พระบรมฉายาลักษณ์
พระบรมฉายาลักษณ์
ในหลวงรัชกาลที่สิบ
ในหลวงรัชกาลที่สิบ
ดังนี้
ดังนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะปฏิบัติตน
จะปฏิบัติตน
อยู่ในระเบียบวินัย
อยู่ในระเบียบวินัย
และแบบธรรมเนียมทหาร
และแบบธรรมเนียมทหาร
อย่างเคร่งครัด
อย่างเคร่งครัด
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะตั้งใจ
จะตั้งใจ
รับการฝึกอบรม
รับการฝึกอบรม
ด้วยความเสียสละ
ด้วยความเสียสละ
อดทน
อดทน
ไม่ขาดหนีราชการ
ไม่ขาดหนีราชการ
เพื่อนำความภาคภูมิใจ
เพื่อนำความภาคภูมิใจ
สู่บิดามารดา
สู่บิดามารดา
และครอบครัว
และครอบครัว
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะไม่เกี่ยวข้อง
จะไม่เกี่ยวข้อง
กับสิ่งเสพติดให้โทษ
กับสิ่งเสพติดให้โทษ
ไม่กระทำการ
ไม่กระทำการ
อันผิดต่อกฎหมายบ้านเมือง
อันผิดต่อกฎหมายบ้านเมือง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะไม่แพร่งพราย
จะไม่แพร่งพราย
ความลับทางราชการ
ความลับทางราชการ
และไม่นำความเสื่อมเสีย
และไม่นำความเสื่อมเสีย
มาสู่หน่วยโดยเด็ดขาด
มาสู่หน่วยโดยเด็ดขาด
ด้วยอำนาจสัจจวาจานี้
ด้วยอำนาจสัจจวาจานี้
ขออานุภาพ
ขออานุภาพ
แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
พระนาคปก
พระนาคปก
พรหมสรวรคุณ
พรหมสรวรคุณ
พระพุทธสิงห์ชัยมงคล
พระพุทธสิงห์ชัยมงคล
โปรดอำนวยพร
โปรดอำนวยพร
คุ้มครองให้ข้าพเจ้า
คุ้มครองให้ข้าพเจ้า
มีความปลอดภัยจากการฝึก
มีความปลอดภัยจากการฝึก
มีความสุขความเจริญ
มีความสุขความเจริญ
ยิ่งยิ่งขึ้นไปเทิน
ยิ่งยิ่งขึ้นไปเทิน
ลำดับต่อไป ทุกคนนั่งคุกเข่านั่ง เฉพาะทหารใหม่ก็ได้ เอา ประนมมือ กราบ ขึ้นมาเลยครับ กราบ กราบ วางหน้าตักครับ